เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ ยังคงพูดคุยกันต่อค่ะ ถึงเรื่อง dtac TriNet นะคะ เมื่อสักครู่ที่คุณประกรณ์บอกกับพวกเราไปค่ะ คือคนลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ย 5 ล้านคน
ครับ
คาดว่า3ล้าน5แสนคนแรกเนี่ยจะสามารถใช้บริการได้ภายที่ลงทะเบียนประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ย
สิ้นเดือนนี้
ครับผม
ค่ะ
ใช้ได้ในสิ้นเดือนนี้ แล้วคนล่ะคะอีก1ล้าน5แสนคนทั้งหมดเนี่ย
ครับ ฮะ
จะสามารถใช้บริการไตรเน็ตได้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยประมาณเดือนไหนคะ
ครับ เราก็คงจะพิจารณาประมาณไม่เกินเดือนตุลานะครับ
อืมค่ะ
เราก็พยายามทำให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้นะก็เข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการอยากจะลองใช้อยากได้ประสบการณ์ใหม่เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำเต็มความสามารถเลยฮะทำให้เร็วที่สุดนะครับคิดว่าเดือนตุลาเนี่ย5ล้านคนเนี่ยน่าจะเป็นไปได้
ค่ะ
นะครับ
ก็วันละ60,000เมื่อกี้ที่บอกนะคะถ้าทำ
ครับ ครับ
อืม
แบบว่าเต็มที่ก็
ครับ
ทันแน่นอนค่ะนะคะเมื่อกี้มีตัวอย่างหลายคนถามที่ถามมาว่าซิมเก่าเป็นยังไงนะคะมีของตัวเองเลยค่ะอันนี้นะคะถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะจะค่อนข้างเก่ามากอะค่ะเป็นรุ่นที่แบบว่า
อ่า ยังเขียน WP 1800 อยู่
ใช่
พี่ก้อยคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
คือตัวเองมีคือพี่นะใช้เบอร์แรกๆก็คือเป็นของ dtac เลยนะคะแล้วก็ค่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือใช้โทรศัพท์หลายเครื่องแล้วก็เข้าข่ายหลายหลายหลายข้อเมื่อ
ค่ะ
หลายประเด็น
กี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
หลายซิมนะคะอันนี้คือต้องไปเปลี่ยนทีนี้ต้องบอกคุณประกรณ์ค่ะเหมือนร้องเรียนไม่ใช่ค่ะเรียกว่าขอความเห็นใจแล้วกันนะคะว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยอะค่ะ
ครับ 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 ครับ
แล้วเวลาเปลี่ยนเนี่ยพวกศูนย์บริการหรือว่า
อืม
dtac Center เนี่ยจะอยู่ตามห้าง
อืม
คนเยอะมากทุกที่ค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะรถก็ติดนะคะ
ครับ
ดังนั้นในลักษณะนี้ค่ะก็คือเราจะมีบริการทาง dtac มีบริการยังไงให้เราบ้างคะที่เราจะสามารถไปใช้ไตรเน็ตได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะคะค่ะ
นะฮะบริการหลักๆที่เราทำอยู่ณวันนี้นี่นะครับก็มีการเรื่องส่งซิมนะฮะเรามีการส่งซิมไปหาลูกค้าที่บ้านนะครับเราก็จะเลือกจากลูกค้าที่ตอนนี้เรามีซิมนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการบริหารจัดการสต็อกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับว่าเรามีซิมกี่ประเภทซิมประเภทไหนเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนแล้วก็ฟิตกับลูกโปรไฟล์ลูกค้ากลุ่มไหนนะฮะเช่นลูกค้าที่เป็น iPhone 5 นะครับเป็นซิมแบบไมโคร
ค่ะ
ไอ้นาโนตัวเล็กนิดเดียวก็ต้องส่งแบบนาโนไปให้นะฮะเพราะฉะนั้นปริมาณซิมที่เรามีอยู่เนี่ยนะก็ค่อยๆทยอยส่งนะครับแล้วเราก็เนื่องจากเราก็มี
ค่ะ ค่ะ
limitation ว่าวันหนึ่งห้ามเกิน 60,000 นะฮะเราก็จะมีการส่งเป็นล็อตๆไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องมีแบบคนที่โทรเข้ามาที่ call center คนที่
ครับผม ครับ
อืม
แจ้งมาหรือคนที่ต้องส่งไปก็คือต้องบริหารภายใน60,000 อยู่ดีค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่าก็จะมีลูกค้ากลุ่มแรกๆนะฮะที่เข้าข่ายว่าต้องเปลี่ยนซิมนะฮะก็จะมีการส่งซิมไปหาลูกค้า
ค่ะ อื
นะครับนะฮะถ้า
อืม
มค่ะ
เกิดว่าไม่รีบร้อนนะครับนะฮะตอนนี้ใช้
ค่ะ
3G บน 850 แล้วก็ ยังเร็วอยู่มากเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนส่งซิมไปให้
ค่ะ
อืม
ทีนี้ส่งซิมมาแล้วอะค่ะเปลี่ยนแล้วใช้ได้เลยหรือเปล่าคะ
ครับ นะฮะ
ง่ายแบบนั้นเลยไหมคะ
ง่ายแบบนั้นเลยครับส่งซิมมาเนี่ยนะครับก็จะมีคู่มือบอกว่าให้คุณทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะถอดซิมเก่าออกปุ๊บเสียบซิมใหม่เข้าไป นะฮะก็ขอโทษนะต้องมีการโทรศัพท์ไปแจ้งก่อนว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนซิมแล้ว
ด้วยเบอร์ด้วยซิ
อืม
ด้วยซิมเก่า
มเดิม อะค่ะ
นะฮะเพราะซิมเก่ายังใช้ได้อยู่นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ซิมเก่าก็จะโทรไปที่ศูนย์ว่าพร้อมจะเปลี่ยนซิมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ระบบก็จะเตรียมไว้ให้เลยว่าก็จะเปลี่ยนซิมแล้วนะฮะซิมเก่าก็จะถูกตัดนะครับใส่ซิมใหม่เข้าไปปุ๊บนะมันก็จะเริ่มลงทะเบียน นะฮะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับก็จะขึ้นมาเป็นว่าก็จะมี
อืม
message มาตอบว่า ขอต้อนรับเข้าสู่ dtac TriNet
อืม
นะครับขั้นตอนกระบวนการก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยซิมเก่าก็ทิ้งไปได้เลย
ค่ะเรียกว่า
ครับ
อืม
คนทั่วไปธรรมดาทำเองได้แบบนั้นค่ะ
ครับผมครับ
อืมค่ะแล้วพอตอนนี้พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยถามไปถึงคนที่3,500,000 คน
ค่ะ
ครับ
ที่เปลี่ยนมาแล้วนะคะบางคนบอกว่า เปลี่ยนแล้วเนี่ยบางคนยังไม่รู้สึกถึงความเร็ว
ครับ
ยังใช้งานไม่ค่อยแตกต่างเลยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
dtac TriNet มันเร็วกว่าเดิมมากแค่ไหนอะคะ
ครับผม เราบอกนะฮะระบบ 3G เนี่ยนะครับที่เราเคยให้บริการมา
ค่ะ
3G 850 กับ 3G 2001 วันนี้ที่รวมกันเป็น2เครือข่ายเนี่ยนะครับนะฮะความเร็วคือมาตรฐานนะฮะเรามีมาตรฐานของโลกคือว่ามันเร็วได้สูงสุดคือ
ค่ะ
42 เมกะบิตต่อวินาที
ค่ะ
นะครับทั้ง2เครือข่ายเนี่ยมีความเร็วเท่ากันคือ 42 เมกะบิตต่อวินาทีนะฮะแต่เนื่องจากที่เราบอกว่าการที่เราแบ่งคนกลุ่มหนึ่งนะฮะจาก
อืม
850 ไปอยู่บน 2001 นะครับก็ทำให้ทั้งสองคนนี้ได้
ค่ะ
enjoy ประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะฮะ
ขยายเลนเปิดช่องแล้วก็ไปใช้ได้เร็วขึ้นแบบนั้นนะคะ
ครับขยายเลนเปิดช่อง ครับผมนะ ง่ายๆเลยฮะสมมติเราขับรถที่รถเยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอเราย้ายไปอยู่อีกเลนหนึ่งนะซึ่งถนนว่างมากเนี่ยความเร็วก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกันลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้น
อืม
นะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เปิดฟังก์ชันหรือฟีเจอร์พิเศษ บนระบบมากขึ้น
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยผมลอง
ค่ะ
test เมื่อกี้ test อยู่ข้างนอกห้องส่งเนี่ยได้ประมาณ20 เมกะบิตต่อวินาที
อืม
เราอยู่บนตึกนะคะแล้วก็ประมาณ12ชั้นนะคะก็ยังความเร็วสูงมากนะคะ
นะครับ อยู่บนตึก ครับผมนะฮะเมื่อกี้ ครับเมื่อกี้โชว์ให้คุณก้อยดูประมาณ20 เมกะบิตต่อวินาทีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
test ในห้องส่งอยู่เมื่อกี้ประมาณ10 เมกะบิตต่อวินาทีน
ค่ะ
อื
ะครับ
ก็สำหรับคนทั่วไปก็เปิดเบราว์เซอร์ก็ได้ค่ะหรือว่าดาวน์โหลดโปรแกรมพวก
ม
Speed Test นะคะเข้ามาแล้วก็ใช้โปรแกรมตัวนี้ค่ะวัดค่ะว่าณจุดที่ตัวเองอยู่ค่ะความเร็วเท่าไหร่นะคะ
ครับผม ครับ
search ได้ค่ะว่า Speed Test นะคะพวก
ค่ะ
นะฮะ
นี้ก็จะลองใช้เองได้เลยหรือวัดเองได้เลยค่ะ
ครับ
คุณประกรณ์คะมีคำถามสำหรับคนบางคนที่บอกว่าส่งข้อความเพื่อมาขอเข้าสู่บริการ dtac TriNet แล้วแ
ค่ะ
ครับผม
ต่ว่ามี
นาน
ธุระต้องไปต่างประเทศนู่นนี่นั่น
อือฮึครับ
แล้วพอกลับมาเมืองไทยเขาก็จะเริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะที่ฉันส่งข้อมูลไป
ครับ
request ร้องขอ dtac TriNet เนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่าหรือกลับมาแล้วควรแนะนำทำยังไงบ้างคะ
ครับผม อ๋อ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับถ้าเกิดว่าส่งข้อความมาแล้วนี่นะครับก็คือว่ารอนะฮะเราก็จะมีระบบการส่งไปให้นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครลงทะเบียนก่อนกรกฎานะครับภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยน่าจะโอนย้ายหมด
อืม ค่ะ อืม
นะครับ ลูกค้าบางคนที่อาจจะลงทะเบียนหลังจากนั้นนะฮะก็น่าจะย้ายโอนย้ายหมดภายในเดือนตุลา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการโอนย้ายก็จะเร็วขึ้น
อืม
นะครับ
เข้าสู่ระบบการรอเหมือนกัน
ครับผมครับ
นะคะแล้วบางคนบอกว่าตอนนี้ค่ะ iPhone 5 กำลังจะกลายเป็น iPhone 5 ที่เป็น Limited Edition <laughs> เพราะว่าหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะสาวก
บรรดา
Apple
ค่ะสาวสตีฟจ็อบค่ะ
ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันละค่ะนั่งเฝ้านะคะ ก็ออกมามีทั้ง 5C
ค่ะแล้วก็ 5S ค่ะ
นะคะกับตัวใหม่ 5S นะคะที่ออกมาที่นี่ 5 เนี่ย iPhone 5 เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะเลิกผลิตแล้ว ต่อไปจะกลายเป็นของมีค่าแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะจะไม่มีออกมาแล้ว ทีนี้ถ้าหิ้ว iPhone 5 บางคนบอกว่าเออยังอยากใช้ iPhone 5 ยังชอบฟีเจอร์ที่เป็น
ค่ะ
iPhone 5 หิ้วเครื่อง 5 มาจากต่างประเทศอยู่เนี่ยค่ะ มาใช้ถ้ามาใช้กับซิมการ์ดของ dtac จะมีปัญหาอะไรยังไงไหมคะ
ขึ้นอยู่กับประเทศที่ซื้อนะครับiPhone 5เนี่ยบางประเทศเนี่ยเป็นเขาเปิดระบบก็คือว่าเป็นเครื่องที่ไม่ได้ล็อกซิมนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาเข้ามาเมืองไทยก็สามารถใช้ได้เลย นะฮะประเทศที่ล็อกซิมก็เช่นอเมริกา
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าซื้อจากโอเปอเรเตอร์ซื้อในราคาถูกเขาจะโดนล็อกซิม
จะติดสัญญาค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อจากแอป Apple Store เลยนะ
ค่ะ
อืม
ฮะร้าน Apple โดยตรงเลยก็จะไม่ติดสัญญาสามารถเอามาใช้ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะ ก็แนะนำเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เมื่อคืน
แต่ แนะนำว่าซื้อเมืองไทยดีสุด
ค่ะยังไงครับเนี่ยชอบมีคนเครื่องหิ้วเยอะ
นะฮะ หนึ่ง นะครับหนึ่งราคาถูกที่สุดนะฮะเงินไทยราคาไทยเนี่ย
ค่ะ
เทียบกับทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างดีมาก
ค่ะ
นะฮะเทียบกับอเมริกาแล้วเนี่ยแทบจะต่างกันนิดเดียว
อืม ค่ะ
อเมริกาพอรวม VAT ไปแล้วรวมภาษีรวมอะไรแล้วเนี่ยนะครับภาษีภายในประเทศเขานะครับ รวมแล้วเนี่ยไม่ต่างจากเมืองไทยเลยอาจจะแพงอาจจะถูกกว่าสักประมาณ500ถึง1,000 บาท
ใช่
อ๋อ
นะครับ
พี่เองเนี่ยเป็นคนที่ใช้อุปกรณ์ไอทีหลากหลายมาก
ครับ
พี่เองก็ไม่ได้สั่งของนอกมาใช้เลยอะค่ะก็คือจะใช้ในเมืองไทยเพราะว่าหนึ่งพอเวลามันมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่อนข้างสะดวกบางคนคิดว่าซื้อในเมืองไทยแพงนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าดูเรื่อง
อืม
maintenance เรื่องบริการเนี่ย
ค่ะ
มันคุ้มกว่าเยอะนะคะดีกว่าเราไปเสี่ยงแบบนั้น
อืม ขอนอกเรื่องจากไตรเน็ตแป๊บนึงเพราะว่าต้องแนะนำให้ความรู้คนในเรื่องนี้แหละค่ะ
ครับ
เพราะคนยังติดคำว่าโอ๊ยคิดว่าเครื่องเมืองไทยแพง อันนี้ไม่ใช่แต่แบรนด์ Apple เท่านั้นนะคะ
ครับ
กิฟมองในแบรนด์โทรศัพท์มือถือของทุกๆยี่ห้อ คุณประกรณ์แนะนำหน่อยกับการเป็นผู้ให้บริการเองกิฟว่าต้องเจอปัญหาเยอะค่ะ
ครับ
กับคนที่หิ้วเครื่องมาแล้วก็มาใช้ซิมการ์ดแล้วก็เกิดปัญหา
ฮะ ครับ
มันเกิดปัญหาอะไรได้บ้างแล้วเราทำไมถึงอยากชักชวนให้คนไทยเนี่ยกลายเป็นซื้อของพวกนี้เครื่องอุปกรณ์ไอทีเนี่ยซื้อในเมืองไทยดีกว่า
ครับ อืม ครับผมว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่เป็นเครื่องมือถือเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องความถี่นะครับพอมีเรื่องความถี่เนี่ยก็จะมีเรื่องความถี่ว่ามันเข้ากับเมืองไทยได้ไหมนะครับมาตรฐานที่เมืองไทยใช้กันอยู่เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
2001 ที่เป็น 3G นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มี 850 ที่เป็น 3G เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นบางทีไปซื้อเครื่องจากยุโรปมาเนี่ยมาตรฐานที่ยุโรปอาจจะเป็น 2001 กับ 900 นะครับก็ทำให้ลูกค้ามาใช้เมืองไทยเนี่ยไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะยกตัวอย่างเลยมาใช้
ค่ะ อืม
TriNet เนี่ยก็ใช้ได้บน 2001 เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับไม่สามารถใช้ความถี่ 3G บน 850 ได้นะฮะเพราะฉะนั้น แนะนำนะครับว่าอันนี้คือเป็นประเด็นละไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ
อันที่2คือว่าเรื่อง การรับประกันหลังการขายนะฮะการให้บริการหลังการขาย ถ้าซื้อเครื่องในเมืองไทยนี่นะครับมันก็จะมีการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลด
อืม
ตัวเฟิร์มแวร์ของเครื่องนั้นมา
ค่ะ
ให้เหมาะกับภาษาไทยให้เหมาะกับคนไทย
มันจะ
อ๋อ
นะ
detect เห็น location ว่าอยู่เมืองไทย
ครับนะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อจากเมืองนอกเข้ามาเนี่ยเฟิร์มแวร์อาจจะไม่ถูกอัปเดต
ค่ะ อื
นะครับก็จะบอกว่าเครื่องนี้กลายเป็นเฟิร์มแวร์เก่ามาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีผลไม่ดี แล้วก็การบริการหลังการขายถ้าเกิดซื้อในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ บริษัทที่เขานำเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขานำเครื่องอะไรเข้ามาบ้างนะฮะ
ค่ะ
อะไหล่ก็จะมีตามนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการนำเครื่องจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยอะไหล่อาจจะคนละรุ่นกันนะฮะเราเห็นยกตัวอย่างนะบางรุ่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะทั่วโลกนะครับมีรุ่นเดียวกันแต่ปรากฏว่า
อืม
ในแต่ละประเทศเนี่ยของข้างในจะไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะหรือว่าโมดูลข้างในบางโมดูลไม่เหมือนกันนะครับ
โซนผลิตคนละ
อืม
โซนผลิตคนละ
ประเทศคนละโซน
ค่ะ
ประเทศคนละมาจากที่กัน
กัน
ผลิตจากคนละประเทศกันเพราะฉะนั้นเวลามาถึงแล้วเนี่ยอะไหล่อาจจะไม่มี
ค่ะ
นะครับ
อืม เพราะ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นความลำบากนิดนึงซึ่งถ้าตัดสินใจดีแล้วก็จะไม่มีปัญหาแ
ค่ะ
ครับ
บบนี้นะคะ
ความน่าสนใจว่าบางทีเนี่ยนะคะเครือข่ายผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยเขามีความพร้อมในการเตรียมเรียกว่าความทันสมัยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเนี่ยมาให้คุณแล้วแต่บางทีเครื่องเราไม่ใช่เครื่องในประเทศเองพอมาใช้แล้วมันก็เกิดปัญหาต่างๆอย่างเงี้ยตามมาก็เลยอยากแนะนำค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ไอทีก็ตามเนี่ยซื้อของในเมืองไทยเพราะว่าเรื่องของการรับประกันหลังการขายก็มีส่วนสำคัญนะบางทีเราก็คิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกบางทีก็เคยเจอมาแล้วซื้อกล้องถ่ายรูปจากฮ่องกงสุดท้ายก็ไม่สามารถส่งไปซ่อมได้เวลามีปัญหานะคะ
ค่ะ
และสำหรับคนที่เขาใช้ dtac Roaming อะค่ะเดินทางต่างประเทศบ่อยๆ
ครับ ครับผม
หรือว่าบางคนไป roaming ทีเนี่ยเขาก็เขียนไปซื้อซิมการ์ดประเทศนั้นๆ
ครับ
ก็เน้นใช้ roaming ไปเนี่ยนะคะสงสัยเหลือเกินว่า dtac TriNet เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างไรให้สำหรับคนที่ใช้
ครับ
roaming
นะฮะผมว่าข้อที่หนึ่งเลยว่าที่แจ้งไปแล้วเนี่ยนะครับ dtac TriNet เนี่ยตอนนี้เป็นผู้ให้บริการเจ้าเดียวในเมืองไทยเลยที่สามารถไปโรมมิ่งได้กว่า 400 โอเปอเรเตอร์
ค่ะ
นะฮะมากกว่า 200 ประเทศเนี่ยเพราะว่าเรามีสัญญาเก่าที่ทำไว้อยู่นะครับแล้วเราก็สามารถใช้สัญญาเก่าได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยคือสมัยก่อนคุณเคยเดินทางที่ไหนได้เนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็น dtac TriNet เนี่ยเดินทางได้เหมือนเดิม
ถ้าอย่างนี้ถ้าก้อยเข้าใจไม่ผิดเนี่ยจะ
อืม
ครับ
หมายความว่าซิมเดิมเนี่ยที่ใช้อยู่แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นไตรเน็ตเนี่ยถ้าไปใช้ต่างประเทศโรมมิ่งคือใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะตรงนี้
ซิมเดิมณวันนี้ใช่ไหมครับถ้ายังไม่เปลี่ยนเป็น
ค่ะ
TriNet ยังใช้ได้อยู่
ค่ะยังใช้ได้อยู่
ยังใช้ได้อยู่ปกติฮะ
อืม
ค่ะ
ซิมที่เป็น dtac ใช้ได้อยู่ปกตินะฮะ
หมายถึงโรมมิ่งที่ต่างประเทศนะคะ
โรมมิ่งที่ต่างประเทศก็ใช้ได้อยู่ปกติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะมีเราจะมีผู้ให้บริการบางเจ้าที่แบบว่าพอเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเป็นเจ้าใหม่ปุ๊บเนี่ยนะอย่างที่เล่าให้ฟังคือเจ้าใหม่ของเราทุกคนเนี่ยต้องไปเซ็นสัญญาใหม่หมดเลย
ค่ะ
นะครับพอเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยมันใช้เวลานานในการเซ็นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศที่เราจะสามารถโรมมิ่งได้ด้วยเนี่ยอาจจะมีน้อยนะแต่ dtac TriNet เนี่ยแก้ปัญหาโดยการที่เอา
ค่ะ อืม
สัญญาเก่าเนี่ยมารวมกันนะฮะแล้วก็มีการทำฟังก์ชันพิเศษแล้วกันบนซิม
ทำเป็นซิมพิเศษเมื่อกี้
ทำเป็นซิมพิเศษ
ค่ะ
ที่บอกนะคะ
นะครับซิมพิเศษเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราทำตัวเหมือนกับเป็น dtac ปกติอยู่ตอนที่เราไปต่างประเทศ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับข้อนี้เนี่ยครับลูกค้าสามารถเดินทางได้อย่างสบายใจนะฮะ
สบายใจกว่านะคะเมื่อกี้
ครับผม แล้วก็ลูกค้าถ้าเป็นลูกค้า dtac เนี่ยนะครับพอเริ่มเดินทางต่างประเทศเนี่ยนะฮะ dtac TriNet ก็จะจำว่าในสมัยอดีตเนี่ยคุณเคยสมัครบริการโรมมิ่งไว้
ค่ะ
นะครับในสมัยอดีตคุณเคยซื้อบริการ Data ไว้
ค่ะ
อืม
นะฮะบริการ Data ในของ dtac ก็จะเป็น350 บาทต่อวัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันละ 25 เมกะไบต์นะฮะ
อืม
ข้อดีของมันคือว่าคุณลูกค้าสมัครครั้งเดียว นะครับสมมติสมัครวันนี้นะฮะครั้งเดียวนะแล้วก็ จะเดินทางทุกครั้งเนี่ยไม่ต้องสมัครแล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับไม่ต้องกังวลว่า Data จะเป็นยังไงนะครับ
แล้วสำหรับคนนะคะที่บางทีเขาไปแล้วเขาไม่อยากใช้โรมมิ่ง
ครับ
ค่ะ
คืออยากปิดมือถือปิดบริการตัวนี้ไปแต่เอามือถือไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปต่างประเทศอะค่ะบางทีก็จะมีฟรี Wi-Fi อะไรให้เยอะแต่เขากลัวเรื่องนึงกลัวบิลมหาศาลที่จะตามมายอดบิลอันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นข่าวกันตลอดที่
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
เราเผลอแล้วหลุดไปนะคะ
ครับ
ไม่ได้มีการปิดการให้บริการอย่างเงี้ยค่ะ dtac มีคำแนะนำให้กับลูกค้าอย่างไรที่เดินทางต่างประเทศแต่ว่าไม่ต้องการใช้โทรศัพท์ในต่างประเทศ
ครับ เป็นประจำนะครับผมว่าลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้โรมมิ่งในต่างประเทศเนี่ยสามารถผมว่าสามารถปิดโรมมิ่งเรื่อง Data ได้
ค่ะ
นะครับ ในตัวโทรศัพท์เนี่ยนะครับจะมีตัวที่บอกว่าปิด roaming Data
อืม
นะฮะก็ไปปิดซะนะฮะไม่ให้ใช้ Cellular Data นะครับ
ค่ะ
ดูง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง iPhone เนี่ยนะครับ ธรรมดาก็จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นตัวบาร์ใช่ไหมฮะแล้วก็ขึ้นชื่อ Operator นะครับถ้าเกิดว่ามี
ค่ะ
Data เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า 3G
อืม
นะฮะหรือขึ้นคำว่า H ที่เป็นตัว E นะฮะถ้าเกิดเราปิด Cellular Data ปุ๊บเนี่ยนะครับตัวหนังสือ 3G หรือว่า E ก็จะหายไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมั่นใจได้ว่าอันนั้นเนี่ยจะไม่เกิดค่าบริการการใช้ Data แล้ว นะครับนะทีนี้แต่ว่ายังสามารถใช้เรื่อง
อืมค่ะ
Wi-Fi ได้ใช้เรื่องอะไรต่อมีอะไรได้
อืม
นะครับ
มีตัวอย่างค่ะ
ครับ
ก็คืออย่าง iPad นะคะ iPad สำหรับที่มีซิมการ์ดเนี่ยหรือว่า iPhone ก็ตามก็คือเข้าไปที่
ครับ
Setting แล้วก็จะมีให้เลือก Cellular on Data on หรือ
Cellular Data
off นะคะหรือว่าจะเปิดเป็นFlight Mode ก็ตาม
ครับ
นะคะตรงนั้นก็จะเป็นการช่วยแล้วบางคนบอกว่ากลัวเหลือเกินพอบางทีผู้ใหญ่ไปเที่ยวค่ะ
ครับ
แล้วลืมค่ะถ้าโทรมาขอให้ทาง dtac จัดการบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับเราก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมว่าพอลูกค้าไปต่างประเทศเนี่ยนะพอลงเครื่องปุ๊บนะครับไม่กี่นาทีเนี่ยเราจะเริ่มมี message ไปบอก
ค่ะ
นะว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่การโรมมิ่งประเทศต่างๆนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
dtac ก็จะมี message จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติลูกค้าท่านใดใช้ Data นะครับ อาจจะอยากใช้หรือไม่อยากใช้นะพอเริ่มใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะมี message บอกแล้วว่าคุณมีค่าใช้บริการ Data นะฮะถ้าไม่ต้องการให้ปิด Data กดดอกจันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดังต่อไปนี้นะ
อืม ค่ะ
ถ้า
อืม
ครับมันก็จะมีโค้ด
กดตามก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเอง
ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
อืม
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็จะหยุดตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะฮะเพราะบางทีเนี่ยเครื่องเปิดโรมมิ่งอยู่เปิดทุกอย่างอยู่นะครับ
ค่ะโดยที่ไม่รู้ค่ะ
โดยที่ไม่รู้ตัวนะลงเครื่องปุ๊บเปิดเครื่องเนี่ยนะฮะลงเครื่องบินปุ๊บเปิดโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยนะครับแอปพลิเคชันฉลาดๆของเราที่มีอยู่ในเครื่องเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเริ่มค้นหาแล้ว
ทำงานเองเลย
มาเต็มเลยค่ะอีเมลเนี่ย
นะฮะ ใช่นะฮะไลน์ก็จะเริ่มวิ่งหาแล้วว่าในช่วงที่เราขึ้นเครื่องเนี่ยมีใครส่งอะไรมาหาเราบ้าง
ค่ะ อืม
WhatsApp ก็จะเริ่มหานะครับอีเมลก็จะเริ่มหา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ Facebook Twitter ต่างก็จะเริ่มหาข้อมูลว่าในช่วงที่เราปิดเครื่องไปเนี่ยเราเปิดปุ๊บเนี่ยมีใครอะไรอัปเดตบ้างในเครื่องนะครับเพราะ
ก็พูด
อืม
นะฮะ
เรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะก็จะกลับมาพบกันกับเรื่องของแพ็กเกจค่ะค่าใช้จ่ายต่างๆว่าลดราคาหรือยังหรือเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ติดตามสักครู่ค่ะ